ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ยังอยู่ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเหตุปัจจัย เพราะเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกอย่าง ล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัยที่ส่งเสริมกัน มันก็จะเกิดขึ้นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี่ยคืออันนี้คือคลื่นคลื่นในทะเลนะครับ คลื่นในทะเลคลื่นในทะเลนี่เกิดจาก ลมนะครับ เมื่อมีลมมาแรงๆเนี่ยน้ำก็จะขึ้นเป็นคลื่นใหญ่เลย เนี่ยเป็นคลื่นไม่เรียบอะพอพอเกิดลมพายุหรือลมธรรมดาเนี่ย เคยไปทะเลไหมครับทะเลเนี่ยมันจะมีคลื่น คลื่นเนี่ยไม่ใช่มันเกิดเองนะครับมันมีที่มาของมันก็คือลม ถ้าลมสงบ ทะเลก็จะเรียบอันนี้ทะเลเรียบนะครับเพราะตอนนี้ลมไม่ค่อยมี มันต่างต่างกันกับรูปนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ลมแรงก็เกิดเกิดอันนี้ก็ลมแรง อันนี้ลมสงบ พอลมสงบทะเลก็เรียบเห็นไหมครับ ทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัยไม่ใช่เกิดเอง อ่า เนี่ยอันอันนี้อันนี้มีลมลมพัดแรงเรือเกือบจมนะ เพราะว่าเนี่ยลมลมแรงคลื่นก็แรงน้ำกระจายเลย วันนี้ก็จะมาโยงเข้าหลักธรรมของที่เราศึกษากันอยู่นะครับหลักธรรมเนี่ย คือ เมื่อ กิเลสกรรมวิบากเนี่ย ส่งผลมานะ วิบาก ผู้อื่นส่งผลมาทำให้เกิดกิเลสทำให้เราสร้างกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่า คำว่า กิเลสเนี่ยข้างในมันมีรักโลภโกรธหลงนะครับนะ มันจะพอมันพอมันมาแล้วเนี่ย พอมันมาแล้วมันก็จะเกิด เกิดเพราะอะไร เพราะว่าวิบากมาไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเฉพาะว่าเออมันมันไม่ใช่เกิดขึ้นเองนะครับโลภเนี่ยมันเกิดเพราะว่าเออ มันเกิดจากอารมณ์อะอารมณ์เจ็ดของเราเนี่ย บางที เราก็รักโลภโกรธหลงเนี่ยมันเกิดจากอารมณ์ ในสมัยก่อนเนี่ย เขาต้องใช้ศีลสมาธิ พอใช้มีศีลมีสมาธิเนี่ยแล้วปัญญาธรรมเขาจะเกิดที่ว่าปัญญา เกิดเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรที่ว่ามันจะเกิดที่ว่าจะไปจะไปต่ออ่ะจะไปต่อเนี่ยต่อภพต่อชาติเนี่ยเขาจะไม่ต่อเขาก็ใช้ศีลเนี่ย คุ้มครองไว้แล้วก็ใช้สติคุ้มไว้ มันพอคุ้มแล้วมันก็จะไม่เกิดโลภ ไม่เกิดหลง คำว่าหลงอ่ะคือหลงอะไร ก็คือหลงเพราะว่าเรา เราขาดสติ พอไม่มีสติมันก็ไม่มีปัญญาไง พอไม่มีปัญญามันก็ไม่รู้เราก็เลยโกรธ จริงๆมันมันเหตุแต่มันไม่น่าโกรธ เออมันไม่น่าโกรธแต่วิบากก็มันทำมาให้เกิดโกรธเพราะว่ามันจะต้อง มันจะต้องใช้หนี้กันไง ถ้าไม่โกรธเนี่ย เราจะไป เราจะไปรักไปชอบไปโกรธเขาได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่ไม่เกี่ยวกับวิบาก เอ่อมันก็จะไม่เกิดยกตัวอย่างผู้น้อยเคยคุยกับพระ พระเนี่ย ถ้า วิบากมาเนี่ยท่านบอกว่าไม่ฝาดหลุดมือเลย ปกติอยู่วัดอะ ในแต่ละปีเนี่ยมีผู้หญิงเข้ามาวัดเนี่ยเป็นร้อยเป็นพัน แต่ไม่ใช่คู่กรรมหมายถึงว่าไม่ใช่คู่เวรที่มีวิบากร่วมอะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็จะมองมองมองผ่านๆไป มองเห็นผู้หญิงก็คือผู้หญิงอะ ไม่มีอะไร พอมีอยู่วันหนึ่ง คู่เวรหมายถึงผู้หญิงที่เป็นคู่เวรสัญญากรรมในอดีตเนี่ยมาเนี่ย พระบอกว่าไม่ฝาดหลุดมือเลยเออคิดถึงแต่ผู้หญิงคนนั้นแต่ผู้หญิงไม่รู้ตัวนะครับคือ คือพระท่านรู้แล้วท่านก็ ท่านก็คิดถึงแต่ผู้หญิงคนนั้นแหละ หลวงปู่รู้ หลวงปู่ที่เป็นอาจารย์ของพระเนี่ยรู้ พอท่านรู้ท่านรีบบอกเลยว่าครูบารีบหนี คือต้องพากพาก ไฟออกจากเชื้อพากไม้ที่ยางชุ่มออกจากน้ำอ่ะต้องพาก เพราะถ้าไม่พากเนี่ย ท่านบอกว่าต้องสึกไปแต่งงานพอพากไปแล้วมันก็จะเลยไป เคยเห็นไหมครับ พระที่ เป็นถึงครูบาเป็นถึง เจ้าคุณเป็นถึง พระครูเป็นถึงอะไรหลายๆที่สึกไปแต่งงานอ่ะก็มีให้เห็นไม่ใช่ คนไม่เข้าใจเรื่องวิบากกรรมเนี่ยจะคิดว่ามันเป็น เป็นว่าพระเอ่อ เอ่อ พระใจแตกอะไรทำนองนั้นนะไม่ใช่นะครับมันมันมันเกี่ยวกับวิบากกรรมอ่ะแล้วท่านพอท่านเลิกกันแล้วท่านก็กลับมาบวชใหม่ได้อีกนะมันก็จะมีอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะทำให้ ฉะนั้นถ้าเรารับธรรมะแล้วอ่ะ มันมีความจำเป็นนะครับ เราจะต้องตั้งปณิธานอีกข้อหนึ่งเพื่อเอากิเลสกรรมวิบากเนี่ยออก คือพูดตรงนี้ก็เพื่อจะจะจะ ให้อาวุโสเนี่ยเอาออก เพราะเรา เราเรารู้ที่มาที่ไปเนี่ยเราแก้ได้ไง ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เป็นเอง ไม่ใช่อะไร ไอ้สมัยโบราณเนี่ยที่ว่าเองเองถือว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะอาวุโสสมัยโบราณท่านไม่รู้ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไง อย่างกิเลสเนี่ยมันก็มีที่มาเนี่ย กิเลสเนี่ยมันเกิดมาจากอารมณ์เจ็ด อารมณ์เจ็ดมันเกิดมาจากวิบากกรรม ไม่ใช่มันเกิดตลอดเวลานะครับ เหมือนที่ผู้น้อยพูดถึงเรื่อง เอ่อไฟฟ้า ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยมันมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาต่อสายมาขายให้เรา เออ มันไม่ได้ ไม่ใช่บ้านเรามันมีไฟนะ เออ มันมา มันมีที่มาไง มันก็เหมือนไอ้ ไอ้ อารมณ์เจ็ด ไอ้กิเลสเนี่ยมันมีที่มาคือวิบากกรรม ฉะนั้นเรารู้ว่ามันมาที่มาแล้วใช่ไหม เราก็รีบตัดมัน เอ่อ รีบทำ เพราะว่าตอนนี้เบื้องบนโปรดสามโลกเลยอ่ะ เอ่อ เลยจะเลยให้วิธีการมา เอ่อ จึงทำได้นะครับ วันนี้ก็ขอโอกาสศึกษากับอาวุโสเพียงเท่านี้นะครับ หากพูดไม่ชัดเจน เอ่อ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ